มากันที่เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เรื่องนี้เนี่ยทางสภาเครือข่ายประชาชนอีสาน สภาประชาชน สี่ ภาคนะครับ ล่าสุดก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา สี่ ชุดด้วยกัน เพื่อเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องของที่ดินทำกิน หนี้สินนะครับ เรื่องของการฟื้นฟูอาชีพ ขณะก็มีเรื่องของคำแนะนำนะครับจากรองนายกรัฐมนตรีว่าให้ใช้กฎหมายในการไกล่เกลี่ยหนี้มาช่วยแก้ปัญหาหนี้ให้กับภาคเกษตรกรด้วยครับโดยเรื่องนี้นะครับทางคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนะครับ <coughs> ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของสภาเครือข่ายประชาชนอีสานหรือว่าสอส สภาประชาชนสี่ภาคเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหากรณีที่กลุ่มเกษตรกรมีการเรียกร้องให้มีการนำที่ดินคงเหลือกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อปีหกเอ่อขออภัยเมื่อปีห้าสองนะครับให้จัดสรรที่ดินทำกินให้กับเกษตรกร หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า รายรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ แต่ปัจจุบันเนี่ยยังเหลือที่ไม่ได้จัดสรรอีก แปดร้อยหกสิบสี่ ราย รวมกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ เนื่องจากบางรายเนี่ยขาดคุณสมบัตินะครับ อย่างเช่นไม่มายืนยันตัวตนนะครับ หรือว่าเสียชีวิต ขอให้นำส่วนนี้มาจัดสรรให้ใหม่ รวมทั้งขอให้ช่วยกันแก้ปัญหาหนี้สินนะครับ และก็ฟื้นฟูอาชีพด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมีการเสนอแบบนี้ที่ประชุมก็เลยมีการพิจารณาแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา สี่ คณะมาดูแลเรื่องนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง คณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินและป่าไม้ อีกคณะหนึ่งก็คือคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร คณะอนุกรรมการส่งเสริมและฟื้นฟูอาชีพภาคเกษตร และคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำทั้งระบบนะครับ เพื่อพิจารณาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและกำหนดมาตรการต่างๆเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกร โดยในส่วนของการแก้ปัญหาหนี้สินของเกษตรกรทางคุณสมศักดิ์ท่านรองนายกนะครับ ได้แนะนำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้กฎหมายไกล่เกลี่ยหนี้สินของกระทรวงยุติธรรมเข้ามาพิจารณาร่วมด้วย และอาจจะต้องบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆ อย่างเช่นกองทุนหมู่บ้านที่จะช่วยเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเพื่อให้มีเงินเข้ามาใช้หนี้ และขอให้จัดทำข้อมูลจำนวนเจ้าหนี้ของเกษตรกร และแบ่งกลุ่มมูลค่าหนี้เพื่อจะได้กำหนดมาตรการช่วยแก้ไขปัญหานั้นให้ตรงเป้าและเป็นรูปธรรมมากที่สุดครับ